ลองดูลองดู
Ma sta facendo il film.
อืม อืม
กดปิ้งเลย
โดนเงี้ยโดนยัง
อ๋อดีโดได้มาแล้วหนึ่งตัวตัวใหญ่
อืม ชูหน่อย
โอ
ชูหน่อยชูหน่อยชูหน่อย
้ นี่ตะลิวซีมาแล้ว
ตรงนี้หันมาทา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 งนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่หันปลามาอย่างเดียวนั่งก็เออ
เราไม่เราไม่ได้ได้เราไม่ได้
ชูขึ้นชูขึ้นชูขึ้น
ได้น้อย
ที่เราซื้อมาตัวใหญ่
อืมเยี่ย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 ม
ร้อยร้อย
ปลดปลดได้เปล่า ผ้าจับผ้าเราไปไหนไม่รู้
ตะลิวซีตัวใหญ่
จับตัวปลาจับตัวปลา เออจับตัวปลาแล้วก็ปลดเบ็ดเออ โอเค กูด กูดกูด กูดเอาไงปลดแล้วเหรอ ฮะเอาไงปลดแล้ว
ได้แล้วตะลิวซี
อ๋ออันนี้ปลาเหลืองนี่นะ ไปนู่นนะตรงหัวมุมตัวนั้นน่ะตัวใหญ่เดี๋ยวค่อยไปแวะ
ตะลิวอ๋อหลุดไปแล้วเฮีย
ฮะ ปลาขีก ปลาขีก ยัง ปะทูปะทูปะทู ระวังหัวนะ เอาเอาชูขึ้นหน่อย เออระวังหัวนะ
ออกทีวีแล้ว
<laughs> วาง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  อืม ปลดได้เปล่า ได้ไหม
แล้ว
จับนี้จับปลาจับนี้
อ่านทุกตัวไหม โอ้สวยไหมไอ้เหี้ย
เดี๋ยวปลามันดิ้นแล้วเบ็ดมันจะเกี่ยวมือเรา
อังเลย
เออ เก่ง กูดไหมกูดไหม ถูกถูกถูก
อันนี้มาคู่
มาคู่มาคู่
เรานี่มาคู่
เหยื่อเต็มห้องเลยปลาไม่กินโอ้โห ขึ้นขึ้นเร็ว เคลียร์หน่อยเคลียร์หน่อยโอ้โอ้โอ้ ยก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  อืม
ตัวใหญ่
อืมอืม
โอ้ยโดเริ่ม เริ่มใช้ได้แล้วโด
ตัวใหญ่เข้าไปตัวผู้ตัวเล็ก
แรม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 อืม ปลากลืนแล้วมันกลืน กลืนใช้ครีมอ่ะ จับปลาจับปลา จับปลาก่อน จับปลา เออ เออจับปลาให้แน่นๆแล้วค่อยปลดเบ็ด อืม
คือนางได้เริ่มฟังภาษาไทยเยอะขึ้นนะ
นะ
เริ่มฟังภาษาไทยเก่งขึ้น
ใครโย่ใครใคร
ดีโน่
อืม
ดีโน่
แน่นอนอยู่แล้ว
เอาออกเกือบหมดเกือบเกือบหมดแล้ว
อยู่อย่างเงี้ยพูดตลาดฟังตลอด
เขาเขาเขาพูดได้นะขนาดผมพูดอีสานแกยังฟังออกเลย
เอาละ
เออ นะฟังออกปะ
ครับผม
เนี่ยครับผม เออ ฟังออกอยู่แม่นปะ <laughs> น่ะครับผมเย็ดเย็ดเยอะ <laughs> แกฟังออกอ่ะ ได้ไหม ได้บ่ได้บ่ ได้บ่ <laughs>
มันกินเลือดกับเลือดด้วย
ข้าวกลืนเข้าไปในท้อง ระวังระวังมือมามาทำเองดีกว่ามา
ตัวสาม
พวงไง
อาพวง
ตัวตัวปลาอะไร
สามตัว
นกกระลิงตัว
นกกระลิงตัว หมายใกล้บ้านครับตกสบายๆครับผมหมายกับข้าวกากับข้าว
ถ้าใครหมาไงพออะไรครับ
Eh, io, io ho spaccato l'intestino.
มันยัง
ได้ไหมเบ็ดคา
อาจารย์วางไปลูกวางไป
เอามาเอาไปเอาไปล้าง
<laughs> เออเออเออ
ล้าง
กำขี้แตกเลย
ไส้มันไส้มันแตกเลย
เออ มันกลืนลึกเลย
กินแล้วปล่อยไป
แล้วปลาเก๋า
ตัวสามมาแล้ว
เก๋าตุ๊กแก
เต่าตุ๊กแก วานเนี่ยซื้อไปสามตัวตัวใหญ่ สามสี่ตัว เมื่อวานซื้อไปรุ่นเนี้ยแต่
เมื่อวันมีผ้าสีดำให้ผมนะครับข้างหลังครับข้างหลัง
ไม่เป็นได้มาทิ่มใช่ไหม
ครับมันมัน
เงี้ยง
กามันแข็งครับเดี๋ยวมันสะบัด
อ๋อ
เป็นเลือด แต่ผ้าจับปลอดภัยที่สุดมันกินเบ็ดสองตานู่นน่ะ
ได้
อะไร
ได้อยู่ได้อยู่
ได้ตัวพอดีมั้ง
ท้ายรายการ
เออ กินไหม
ไม่เสียเปล่า
ไม่เสียเปล่า
อืม
กินเปล่าน้องกินเปล่า
กำลังจะย้ายหมายไม่เสีย
กินเปล่ากินมั้ง กินอยู่มั้งกินอยู่กินอยู่ เออเดี๋ยวย้ายหมายย้ายหมายไปดูปลาเหลืองมั่งเอาขึ้นเอาเลยเอาขึ้นเลย
ที่ที่ที่
จะรอดหรือเปล่า
ที่ปลาอะไร
เออ
นกลินกลิ
มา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 
ตัวใหญ่นั่นน่ะ ใจไม่อยู่
ครับผมย้ายหมายนะครับ ไปข้างนอก ติดตามครับ ครับบรรยากาศในเรือ อ่า ปลาทั้งนั้นเลยเนี่ยมันขึ้นอ่ะ เนี่ยครับ โอ้ยฝูงปลา
ปลาอะไรไม่รู้ไม่ออก สูงเลย
นั่นดับปื้นเลย นู่นนู่นข้างหน้าเราขึ้นนู่นอ่ะเนี่ยนู่นนะครับเต็มเลย อ่า ไม่มีเหยื่อมาตีอ่ะ
ปลาอะไรไม่รู้
เป็นปลาลังครับปลาลัง เป็นพวกปลาลังสีขนอะไรพวกเนี้ย
เอาตีเลย
ครับโอ้เต็มเลย ครับ อืม action แป๊บนึง
ปลาไม่มี
โอ้ มันหลุดไปแล้วช้าดิ เออ ไปปลดตัวนี้ก่อน เออแหลบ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  เยี่ยม อืม เข้าแล้วครับ พอได้กินครับผม สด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 